ไปก็เป็นเรื่องของ การตั้งกรรมาธิการครับ ขอเชิญเสนอจำนวนกรรมาธิการครับกรรมาธิการวิสามัญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากรสสจังหวัดฉะเชิงเทราเขตเลือกตั้งที่สองพรรคพลังประชารัฐ ขออนุญาตเรียนเสนอ กรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ ท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ กรรมาธิการวิสามัญ ยี่สิบ ท่านครับเชิญเสนอ สัดส่วนครับอันนี้เป็นสัดส่วนเฉพาะสภานะครับ ไม่มีของรัฐบาลครับเชิญครับ สัดส่วนของพรรคการเมืองต่างๆนะครับยี่สิบท่าน ตามที่พรรคการเมืองได้ตกลงกันไว้นะครับตามสัดส่วนนะครับ จะเป็นดังนี้นะครับพรรคก้าวไกล จำนวนหกท่านนะครับ พรรคเพื่อไทยหกท่าน ภูมิใจไทยสามท่าน พรรคพลังประชารัฐสองท่าน พรรครวม ไทยสร้างชาติสองท่าน พรรคประชาธิปัตย์หนึ่งท่านครับเชิญพรรคก้าวไกลครับ
ดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขม ขออนุญาตเสนอ กรรมาธิการวิสามัญแก้ไขข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลหกท่านค่ะ หนึ่ง ผลิต วัชรศิลป์ สอง ณัฐวุฒิ บัวประทุม สาม วายโย อัศวะรุ่งเรือง สี่ อภิสิทธิ์ ไร้ศัตรูไกล ห้า จุลพงษ์อยู่เกต หก วรวุฒิ บุตรสามารถ ขอผู้รับรองค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปขอเชิญพรรคเพื่อไทยครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสรัญ ทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอเสนอชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวนหกท่านดังนี้ครับ หนึ่ง นายโกศลปัทมะ สอง นายทรงยศรามสูตร สาม นายเทิดชาติชัยพงศ์ สี่ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช ห้า นางสาวขัตติยาสวัสดิผล หก นายสรัญ ทิมสุวรรณขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปขอเชิญพรรคภูมิใจไทยครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมธนายกิจไพบูลย์ชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษเขตสามพรรคภูมิใจไทย ในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทย สามท่าน ได้แก่ หนึ่งสสแนนบุญยธิดาสมชัย สองสสอำนาจวิลาวัน สามสสชเวงศักดิ์เร่งไพบูลย์วงศ์ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับต่อไปก็เชิญพรรคพลังประชารัฐครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมอนุรัตน์ตันบรรจงครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดพะเยา พรรคพลังประชารัฐครับ ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐมีสองท่านนะครับ ท่านแรกคือ ท่านอรรถกรศรีสิริรัตยากร ท่านที่สองคือท่านจักรรัตน์พัวช่วยครับ ขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองถูกต้องแล้วครับ ต่อไป เป็นพรรค รวมไทยสร้างชาตินะครับ
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพขอผมถนอมพงษ์หลีกภัย สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติขอเสนอรายชื่อสัดส่วน สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติสองท่าน หนึ่ง ดร.ปรเมศจีนา สอง ท่านวินสุธีรชัยขอบคุณครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปขอเชิญพรรคประชาธิปัตย์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายยูเนดีวาบาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่ปัตตานีขออนุญาตเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวนหนึ่งท่าน คือท่านสมบัติยศิลป์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปขอเชิญท่านเลขาธิการกรุณาอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่พศจำนวนยี่สิบคน หนึ่ง นายพริศ วัชรศิลป์ สอง นายณัฐวุฒิบัวปทุม สาม นายวายโยอัศวะรุ่งเรือง สี่ นายอภิสิทธิ์ไร่ศัตรูไกร ห้า นายจุลพงษ์อยู่เกต หก นายวรวุฒิบุตรมาศ เจ็ด นายโกศลปัทมะ แปด นายทรงยศรามสูตร เก้า นายเทิดชาติชัยพงศ์ สิบ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช สิบเอ็ด นางสาวขติยาสวัสดิผล สิบสอง นายสรันทิมสุวรรณ สิบสาม นางสาวแนนบุญยธิดาสมชัย สิบสี่ นายอำนาจวิราวัน สิบห้า นายชเวงศักดิ์เร่งไพบูลย์วงศ์ สิบหก นายอรรถกรศิริรัตยากร สิบเจ็ด นายจักรรัตน์พัวช่วย สิบแปด นายปรเมศจินา สิบเก้า นายวินสุธีรชัย ยี่สิบ นายสมบัติยศิลป์
กรรมาธิการ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ กำหนดแปรยติภายในกี่วันครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพอรรถกรศิริลัทธยากรฉะเชิงเทราเขตสองพลังประชารัฐ ขออนุญาตเสนอระยะเวลาแปรยติสามวันครับขอผู้รับรองด้วยครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับ กำหนดแปรยติภายในสามวัน ไม่มีผู้ใดเป็นอย่างอื่นนะครับ ครับก็ถือว่าแปรยติภายในสามวัน ซึ่งจะครบกำหนด ในวันที่แปด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแต่ว่าข้อกำหนดนี้ เราจะ เราได้กำหนดว่าไม่ไม่เว้นวันหยุดราชการเพราะฉะนั้น ท่านที่ต้องการจะแปรยติก็กรุณาแปล ได้ก่อนวันที่แปดนะครับ ครับ ครับ
ท่านท่านประธานครับ
เชิญครับ
ทราบมาว่าเดี๋ยวผมสามารถเสนอระยะเวลาพิจารณาได้ นะครับผมก็เลยขออนุญาตท่านประธานเสนอระยะเวลาพิจารณา
ครับ ครับเชิญครับ
ร่างข้อบังคับนี้ครับ
ครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพอรรถกรศิริลัทธยากรสสจังหวัดฉะเชิงเทราเขตเลือกตั้งที่สองพลังประชารัฐ ขอเสนอระยะเวลาพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรจำนวนเจ็ดวันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ไม่มีผู้ผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นครับครับก็กำหนดเวลาพิจารณา ภายในเจ็ดวันนะครับ ครับต่อไป ขอให้มีการเสนอว่า จะใช้ ร่างใดเป็นร่างหลักในการพิจารณาครับ มีอยู่สองร่างครับเชิญครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพอรรถกรศิริลัทธยากร ฉะเชิงเทราพลังประชารัฐขอเสนอให้ใช้ร่างของของผมนายอรรถกรศิริลัทธยากรเป็นร่างหลักครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องนะครับ ขอใช้ร่างของคุณอรรถกรนะครับเป็นหลัก ในการ พิจารณาไม่มีผู้ใดเป็นเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับ ครับ แล้วก็คณะกรรมาธิการ วิสามัญ ได้ นัดประชุมครั้งแรกนะครับ ท่านที่เป็นกรรมคณะกรรมาธิการครับ เนื่องจากคณะกรรมาธิการขอนัดประชุมเป็นครั้งแรก ในวันศุกร์ คือศุกร์วันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ สำหรับผู้แปรยติก็ยื่นแปรยติได้ในระหว่างที่คณะกรรมาธิการ ดำเนินการ พิจารณาไปนะครับแต่ว่าต้องก่อนวันที่แปดนะครับ โดยนัดประชุมครั้งแรกวันที่หกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับณห้องประชุมกรรมาธิการ ซี เอ สี่หนึ่งหนึ่ง ชั้นสี่อาคารรัฐสภานะครับ ก็ถือว่าได้นัดหมายในห้องประชุมนี้แล้วก็สอบถามได้กรรมาธิการอาจจะต้องโทรศัพท์ไปถึงท่านกรรมาธิการทั้ง ยี่สิบ ท่านนั้นนะครับ